ตอนนี้พนักงานรถไฟนะครับ เอาที่กั้นลงแล้วนะครับ ขบวนรถที่จะเข้าจอดที่ชานชาลาที่หนึ่งของสถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ ขบวนต่อไปนี้ก็คือ ขบวน ธรรมดาที่สองห้าหนึ่งนะครับ ต้นทาง ธนบุรีนะครับ ปลายทางประจวบคีรีขันธ์นะครับ เดี๋ยวรถจะมาทางด้าน เหนือของสถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ จะเข้าโค้งที่บ้านโป่ง หลังจากขบวนธรรมดาที่สองห้าหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นขบวน รถเร็วนะ ตามหลังกันมานะ ขบวนที่รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงสัญญาณ แตรของ ขบวนรถธรรมดาที่สองห้าหนึ่งแล้วนะฮะ คาดว่าอีกไม่กี่ วินาทีจะโผล่มาจาก มุมทางด้านขวา ของจอนะครับ ครับขบวนที่สองห้าหนึ่งนะครับ ก็ต้นทาง ธนบุรีนะครับ ไปทางประจวบคีรีขันธ์นะครับ มาแล้วฮะ น่าจะเป็นทำขบวนอะตอมนะครับ มาแล้วนะครับ เข้าโค้งมาแล้ว โค้งบ้านโป่งมาแล้ว โค้งนี้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ อะตอมสี่หนึ่งสองศูนย์นะครับ นี่นะครับ เขาจอดที่สถานีรถไฟนะฮะ เพื่อรับส่งผู้โดยสารนะครับ ที่สถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ ขบวนธรรมดาที่สองห้าหนึ่งนะครับ ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ